สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้นะคะ ป้ากิ๊กจะพาไปดูเคล็ดลับการปลูกขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายไทยๆเรานะคะ ปลูกยังไงให้งาม เขาชอบอะไรบ้าง ชอบแดดยังไง ชอบอาหารชอบน้ำ เราไปดูกันค่ะว่าปลูกยังไงให้เขางาม ทุกคนปลูกได้นะคะ ปลูกไม่เป็นก็ปลูกได้ค่ะ วันนี้ก็ป้ากิ๊กก็จะพาปลูกด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูขึ้นฉ่ายกันนะคะ ปลูกยังไงให้เขางาม ให้ใบเขียวใบใหญ่ แต่ว่าเอาเขียวอ่อนๆนะคะ เขียวเข้มๆนี่ก็คือ ต้นลำต้นจะแข็ง เพราะว่าได้รับแสงแดดเยอะเกินไป ขึ้นฉ่าย ไม่ชอบแสงแดดค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เขาไม่ชอบแสงแดดจัด แต่รำไรได้ ก็ทำให้งามแล้วก็อวบ ลำต้นก็จะอ่อนนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะตัดให้ดูนะ อันนี้คือเขาไม่ชอบแดดจัด เพราะว่าเคยไปปลูก แล้วก็เอาไปไว้กลางแดดบนชั้น แดดทั้งวัน เขาจะไม่โตค่ะ เขาจะเหลืองออกไปทางเหลือง ทีแรกก็สีเข้มๆ เขียวเข้มดีอยู่ นานๆไปก็ค่อยๆเหลือง คือค่อยๆโทรมไป แล้วก็ไม่แทงหน่อ ไม่แตกหน่อออกมา ไม่แตกยอด แตกต้นอ่อนก็ไม่มี พอกลับเอามาไว้ในร่ม เขางามเจริญเติบโตได้ดีก็เลยรู้ใจเขาว่า เขาไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง ขึ้นฉ่ายชอบน้ำนะคะ ชอบความชื้น ชอบที่เย็นๆ อากาศเย็นสบายๆ แต่ว่า น้ำจะต้องไม่ขังแฉะนะคะ ดินของเขาเนี่ยควรเป็นดินที่ร่วนซุย แล้วก็ระบายน้ำได้ดี รดน้ำ น้ำจะต้องไม่ขังเจิ่งอยู่ข้างบนนะคะ จะต้องซึมไปข้างล่างให้หมด รดเยอะหน่อยก็ได้ แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ ให้รดน้ำทุกวันทุกวันเลย อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ถ้าเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะคะ เขาชอบน้ำ แต่ว่าไม่ชอบให้น้ำขัง สองข้อแล้วนะคะ ข้อที่สามขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกจะเป็นขี้วัวหรือว่า อาจจะเป็นขี้ไก่ก็ได้ ขี้ไก่ก็ใส่น้อยหน่อย ปุ๋ยถ้าเราไม่ได้ทำน้ำหมักก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ใช้ตลอดได้เลยค่ะ ดินร่วนซุยแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป การรดก็รดน้ำธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้ามี อี เอ็ม ก็ผสมน้ำรดก็จะไปช่วยย่อยสลาย พวกขี้วัวอะไรนะคะ ให้เป็นธาตุอาหารของผักที่จะสามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆ ได้เร็ว พูดง่ายๆเนาะ นำไปใช้ได้เร็วไม่ต้องรอย่อยสลายนานๆ ก็จะทำให้ผักของเราในใบเขียว แค่นี้ก็โอเคแล้ว นอกนั้นก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ อันดับแรกนะเคล็ดลับของเขา เวลาปลูกเราปลูก แกะต้นนี้ จะได้กระจายออกไปได้ทั่วที่ป้ากิ๊กมัดไว้อย่างนี้ก็คือว่า เรารดน้ำเขาบ่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็นทำให้ต้นเขาอวบอ่อนนะคะ ลำต้นก็จะกระจายออกไปแล้วก็ตก เนื่องจากว่าก้านเขาไม่แข็งก้านเขาอ่อนมากอ่อนน่ากินมากเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเรารดน้ำบางทีก็กระจายไปอย่างเงี้ยป้ากิ๊กก็เลยต้องต้องเอาเอาเชือกฟางมัดติดหลักไว้ เพราะว่าก้านเขาหักบ่อยมากนอกจากเนื่องจากว่า เขามีความอวบอวบน้ำอวบอ่อนมากน่ากินมากเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะเราก็ต้องมัดไว้ถ้าเราไม่มัดไว้เขาตกลงมานะเราต้องหมั่นเอาออกนะใหม่ๆป้ากิ๊กก็ไม่มัดแต่ต้องว่าต้องมาเอาใบข้างนอกออกให้เขาบ่อยๆเพราะว่าใบที่ตกเนี่ยจะเน่าหมดเลยค่ะ ใบตกนอนลงไปกระดินอย่างเงี้ยรดน้ำทุกวันก็จะเน่า ถ้าเรามัดไว้อย่างเงี้ยโอเคถ้ามันเหลืองเราก็เห็นเนาะ มันเหลืองเราก็เด็ดทิ้งไป เวลาจะตัดกินก็ไม่ต้องแกะเชือกหรอกเพียงแต่ว่าเราตัดเราจะเอาก้านไหนเราตัดแล้วเราก็ถอดขึ้นข้างบนนะคะ ถอดขึ้นไปได้ ป้ากิ๊กก็ตัดกินบ่อยมาก ในกระถางก็มี เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ เวลาจะกินเราก็ตัด อืมแล้วก็ดูใบอันไหนมันสูงมันใบก้านใหญ่อย่างก้านนี้อวบใหญ่แล้วก็ตัดออกมาเลยเห็นไหมคะ ตัดง่ายๆ ที่บ้านทำกับข้าว เช้ากลางวันเย็น สารพัดผักในสวนเนี่ยจะลงมาตัดนะคะ เนี่ยเราก็จะตัดออกไปอย่างนี้ อาจจะพาตัดขึ้นฉ่ายเลยวันนี้ ดูความอวบของเขานะคะ ขึ้นฉ่ายที่พอน้ำรดน้ำถึงจะอวบอ่อนมาก เห็นไหมคะ อวบอ่อนมากเลย เอาไปผัดใส่ปลาอร่อยมากแล้วกินเป็นผักสดก็ได้นะคะลดความดันในชั้นหนึ่งเลยค่ะ ลดความดันลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด สรรพคุณเขาเยอะมากตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะตัดขึ้นฉ่ายกันไปเลยนะคะปล่อยไว้เขาก็จะแก่ แก่ทิ้ง อันนี้ก็มัดไม่หมดแล้วเพราะว่า อ๋อรู้สึกว่าต้นนี้ มัดแล้วก็เขาออกมาใหม่ค่ะงอกใหม่ ก็จะอยู่ข้างนอก อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะก้าน ตัดยากหน่อยอยู่ลึก ตัดแล้วก็ถอดออกมาเนี่ยดูใบสูงๆเนี่ยถ้าเราจะตัดนะคะแต่ต้นนี้กอไม่ใหญ่เหลือต้นเดียว ลืมบอกว่าเวลาปลูกนะคะถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆนะให้ปลูกพยายามถอนต้นเล็กๆออก เอาไปปลูกที่อื่นแล้วก็ปล่อยไว้ให้เขา เนี่ยค่ะ ถ้าเขาอยู่ต้นเดียวสองต้นเขาจะใหญ่มากเลยเห็นไหม ให้ดูลำต้นของเขา นี่ค่ะถ้าต้นเดียวจะใหญ่มากเลย เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นกออย่างเงี้ย ขึ้นมาเป็นกอก็จริงแต่ต้นเดียวนะคะเราจะตัดแล้วก็ดูใบที่สูงสูง ก็จับแยกออกมาแล้วก็ตัด เห็นไหมคะ อวบใหญ่มาก ใบสูงๆดึงออกไปไว้เลยก็ได้เพราะว่าปล่อยไว้นะนานๆไปก็เหลืองค่ะเหลืองแล้วก็เราก็ต้องมาตัดทิ้ง แล้วก็ตัดออกไปไว้กิน ปลูกง่ายมากเลยค่ะขึ้นฉ่ายเดี๋ยวจะพาปลูกนะคะ ต้นเดียวทั้งนั้นค่ะเนี่ยที่จริงปลูกเป็นกระจุกเลยนะป้ากิ๊กก็ถอนออกไปพอต้นไหนสูงใหญ่ต้นเล็กๆอยู่ข้างล่างไม่โตแล้วก็ถอนถอนออกไปปลูกที่อื่น หรือว่าจะเอาไปกินเป็นต้นอ่อนก็ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ อวบมากเลย ใครไม่ปลูกไม่ได้กินนะขึ้นฉ่าย ปลอดสารพิษขึ้นฉ่ายอินทรีย์ นะคะใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ งามมากเลย เดี๋ยวจะพาไปปลูกในกระถางดูนะคะว่าปลูกยังไงปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือที่ป้ากิ๊กแยกออกมาปลูกไว้ในกระถาง เวลาเราไปดูต้นเล็กๆเราก็แยกออกมาไว้เอามาเสียบไว้ตามกระถางอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เสียบไม้เหมือนกัน กันล้มนี่ค่ะเพราะว่าต้นอ่อนมากเลยเห็นไหม ใบเหลืองๆออกมานี่คือยอดอ่อนของเขา พอเขาสูงเขาก็จะล้มลงไปก็เสียบเสียบไว้ทีนี้มาดูวิธีปลูกว่าปลูกง่ายง่ายถ้าสมมติว่าเราไปซื้อมาจากตลาดนะคะ เขาก็จะถอนขายแล้วก็ล้างมาสะอาดเลยเนาะล้างรากมาเรียบร้อย บางคนก็เคยปลูกแล้วนะคะแต่บางคนไม่เคยปลูก ก็จะพาปลูกคนปลูกเก่งแล้วก็ดูไปด้วยกันนะคะ ถ้าเราไปซื้อมานะเขาจะล้างมาให้สะอาดหมดละ รากจะไม่มีดินอย่างนี้ เดี๋ยวจะตัดออกนะคะ บางคนบอกว่าปลูกแล้วไม่ขึ้น ไปซื้อหนูไปซื้อมาปลูกไม่ขึ้น ที่จริงมันง่ายมากๆเลยค่ะ ง่ายที่สุดเลย ครั้งแรกที่ไม่ได้เพาะเมล็ดป้ากิ๊กไปซื้อมาก็เอามาเสียบ โอ้โห อยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ ต้นเขา อยู่ได้นานมากๆ ตัดไปกินแล้วก็ยังแตกใหม่อยู่อย่างนั้นน่ะ ลำต้นก็โตขึ้นโตขึ้น นะคะ ต้นเล็ก อันนี้ก็มีต้นเล็กด้วย ว่าไปแยกออกมาจากในแปลง อ่ะ ทีนี้เอาแค่นี้เนาะ กระถางใบแค่นี้ ไม่ต้องปลูกเยอะ เนี่ย สมมติว่าเราไปซื้อมาเขาล้างรากมาเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามา ตัดได้รากอย่างนี้นะคะ ใบก็ ตัดออก เดี๋ยวจะเอายอดไว้ให้เขาโต โตขึ้นมาเร็วๆ เราไม่ต้องตัดหมดนะคะ เอายอดเลี้ยงไว้สักหน่อยนึง นี่ค่ะ ตัดไว้แล้วก็เอายอดไว้อย่างเงี้ยให้เขา แป๊บเดียวละค่ะ โตเร็วแล้วก็ จะมียอด ยอดที่โตขึ้นมายอดข้างในเขาก็จะโผล่ออกมาอีก เนี่ย อันนี้เราก็เอาไปทำกับข้าวกิน ยอดนี้สูงละ ไปอย่างเงี้ย ถ้าปลูกนะคะ โอ้ สบายมากๆเลย ผักในบ้านน่ะ เราไม่ต้องไปวิ่งไปหาไปซื้อแค่มีขึ้นฉ่ายสองสามต้นน่ะกินได้ทั้งปีค่ะ กระเป๋ามันไม่เท่าไหร่หรอก มันไม่กี่ตังค์ แต่มันความสะดวกสบายของเราเนาะ ไม่ต้องไปวิ่งหา ไม่ต้องจับรถเครื่องเอาไป ร้านใกล้ๆบ้าน แค่เดินลงมาหน้าบ้านข้างบ้านที่เราปลูก แล้วก็เด็ดไปใส่ข้าวต้มได้ละ ต้มจืดมั่ง ทำข้าวต้มเช้าๆ ใส่ขึ้นฉ่าย อร่อยหอมนะคะ นี่ แล้วก็ปลูกลงไปง่ายๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ เต็มกระถางเลย นี่เขาจะกลายเป็นกอใหญ่ๆให้เรา ถ้าดูดูแลดีๆ ดินที่ปลูกก็ดินทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ครั้งแรกก็เรายังไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเขาหรอก ปลูกแค่นี้แล้วก็รดน้ำ เอาไว้ในร่มรำไรนะคะ ไม่ถึงกับร่มไม่มีแดดรำไรได้แสงแดดอ่อนๆก็ได้รำไรอย่างเงี้ยแสงแดดอ่อนๆเลี้ยงเขาสักพักพอใบเขาแตกออกมายาวประมาณนี้เขาจะขึ้นมาหลายใบค่ะ เราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขาโรยข้างบน แล้วก็รดน้ำทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยคอกก็ต้องรดน้ำตามทันทีนะคะ สองอาทิตย์ให้ปุ๋ยคอกสักครั้งหนึ่งแค่นี้ก็จะได้ขึ้นฉ่ายที่ต้นใหญ่ๆเต็มกระถางแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็จะเต็มขึ้นมาอันนี้ป้ากิ๊กก็จะเด็ดเอาไปกินบ่อยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็จะไม่มีใบแก่ละ เด็ดทุกกระถางค่ะ เวลาจะกินก็แล้วแต่จะสะดวกว่าตรงไหนมันอยู่ใกล้แล้วลงมาก็เด็ดดึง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  บางทีถ้าดักได้เยอะก็ลงที่เอาไปเอาที่แปลง กินน้อยๆก็เอาที่กระถาง เป็นไงคะการปลูกขึ้นฉ่ายไม่ใช่เรื่องยากหนึ่งไม่ชอบแสงแดดจัดนะ ไม่ชอบแดด ที่แรงๆสอง ชอบความชื้นชอบน้ำ ชอบที่เย็นๆนะคะน้ำนี่ขาดไม่ได้สาม ปุ๋ยคอกค่ะ ต้องให้อย่างสม่ำเสมอสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งแค่นี้เราก็จะได้ขึ้นฉ่ายที่งามๆไว้ประดับบ้านเอาไว้กินในบ้านแล้วนะคะ อลองไปปลูกดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ